จวดจวด ไป เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปนั่งกอไผ่นี่ ส่องมานี่ก็น่าจะโอเคอยู่ น่าจะ work อยู่ ขึ้นมาก็ประมาณนี้ เหมาะอยู่ แต่ค่อนข้างโล่งไปหน่อยข้างล่าง มันจะเห็นตัวผมนี่แหละ เราต้องชิ่งเห็นมันก่อนนะ <laughs> ลองดู ฟัดชะโดไปแล้วตัวหนึ่ง ลอยล่องผ่านมาตะกี้ นั่งประมาณเกือบชั่วโมง ไซส์ประมาณโล ผมว่าผมจะมัดมันไว้ก่อน ดึงขึ้นมาจะหลุดหรือเปล่า น่าจะไม่หลุดมั้ง จะลงไปก็ ขึ้นยาก ติดอะไรอีกนะ ขึ้นมาขึ้นมา ลงก็ขึ้นยาก ดีที่มันโดนจำหน่อย ใส่ประมาณโลกว่า ลอยผ่านน้ำมา แล้วนั่นมา นั่งไปชั่วโมงกว่ากันเนี่ย ใช้มันโลกว่า เกือบ2แล้วมั้ง ขี้เกียจลง ลงแล้วขึ้นยากนะ แต้มสองไม่โดน <laughs> ฟุ้งอยู่นะ พุ่งไปนู่นละ นั่งหลังจากแต้มได้ไปประมาณเกือบชั่วโมง เดี๋ยว ผมว่าจะลองไปดูข้างในก่อน เดี๋ยวนี้ ยิงไม่โดนละแต้มสอง แต้มสองไม่โดนปลาล่องผ่าน ยิงแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว ล่องผ่านน้ำลึก ยิงเพราะมันนั่งนานแล้วก็ ใจก็อยากจะย้ายหมายด้วย ตอนนี้ก็เป็นบ่าย 3:30ไปดูข้างในก่อน ไม้นี่ก็เหมาะ ไม้เหมาะเยอะข้างใน แต่ผมยัง ไม่อยากนั่งนะ นี่ก็สวย เดินไปเดินมาก็5 โมงแล้ว ไม่ได้นั่งสักจุดหรอกเดินดูเฉยแล้วก็ พี่คุณ <laughs> คนที่บ้านโทรมาชวนกินเหล้าก็เลยว่าจะกลับก่อนละ โทรมาชวนแล้วก็ใจหนึ่งก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่หรอกมาก็บ่ายโมงละ แต้มหนึ่งก็ประมาณสักเกือบ2 โลแล้วก็โอเคแล้วจะได้กลับก่อนแล้วครับ แจ๋ว